เอาละครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม พบกับการอยากลองของผมนั่นเอง ผมเอาการ์ดจอออกใหม่มาลองนะครับ RTX น้องเล็กสุด 5060 VRAM 8 GB GDDR7 นะครับผม กับเกมที่ผมลองก็คือ Ghost of Tsushima เป็นเกมซามูไรที่ผมโปรดปรานเกมหนึ่งนะผม ผมอยากรู้ว่าเครื่องสเปคที่ผมใช้เนี่ยในการยิง stream เวลาไลฟ์เนี่ย ใส่การ์ดตัวนี้เข้าไปแล้ว frame rate มันจะเท่าไหร่มาดูกันครับผม สเปคที่ผมใช้คีย์มีอะไรบ้าง นี่เลย i5 ครับ 14600KF ครับ 6 core บวก 8 core 20 thread นะครับผม ASRock B760 MPG Lightning RAM DDR5 32 GB bus 5,600 MHz ของ Patriot Viper นะครับผมการ์ดจอครับ Colorful RTX 5060 พัดลม 2 ใบ เป็นอย่างไรมาลองกันนะครับ จอ 24 นิ้ว Full HD ครับผม มาลองปรับภาพกันเลย frame rate ไม่ล็อกครับ เพื่อให้ frame rate เต็มที่แสงสว่างไม่ปรับปกติของมันนะครับ Upscale DLSS นะครับ มีของ NVIDIA ก็จัดไป Dynamic ไม่เปิด เราจะเอาเต็มที่อย่างอื่นแทน เอา Quality นะครับผม มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมดูก่อนนะแป๊บนึง โอเค Quality ผมดูว่ามันจะเปิดยังไง อ๋อ ถ้าอย่างนี้จะได้ที่ไอตัวนี้ โอเคเข้าใจละ ถ้าอยากจะได้ภาพ DLAA ก็คือต้องปิดในส่วนของ DLSS ลองดูก่อน ลองปิดดูก็ได้ On Boost ครับ Frame Gen เปิดครับ โป๊ะ โอเคนะครับ มีอะไรอีก เต็มที่แล้วนะ F เย็ดไป ตอนนี้ DLAA On Boost DLSS นะครับ Full HD จะเป็นอย่างไร หมดยัง กราฟิกยังมีอีกยังมีอีก อ่ะ Very High สูงสุดนะครับ 100 Field View ดึงเต็มปื๊ด Very High สุดแล้วนะครับ อ่ะ 16x ครับ Ultra ครับ สุดแค่ Very High นะครับ อ่ะ Ultra ปรับได้อีก XEGTAO ครับผม On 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 สุดทุกอย่างแบบ Full HD จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ DLAA ซะด้วย เชิญ โอ้โห เปิดมา frame rate เดี๋ยวเราดูกัน โอ้ ภาพสวยอยู่ น้องซามูไร แต่ frame rate ไม่ผ่านเนาะแรม8กิกไม่พอนะครับเพื่อนๆ8กิกไม่พอผมบอกเลยแรม8กิกไม่พอเกมนี้ 25 27 23 นี่เราเปิดเป็น DLAA นะครับผม ไม่ไหวนะครับ นี่ขนาดเจอไฟกลางคืนนะครับ เป็นไง 20 กว่าเฟรมถือว่ามันไม่ผ่าน ปรับแบบนี้ไม่ผ่านนะครับ ทำอะไรได้อีก Display มาอีกรอบหนึ่งครับ ผมจะลองอีกนะครับ เปลี่ยนจากสุดตรงนี้ เราจะลองอันนี้มั่ง เราลองเป็น DLSS แทน แล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิม อ่ะ ลองดูครับ ดูที่ frame rate จะขึ้นมาไหม เท่าไหร่ยังไงนะครับผม โอเค สุดในแบบ DLSS นะครับ ไป frame rate ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ Frame rate ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะเนี่ย เกมนี้รู้สึกว่ายัง Optimize ไม่ดีนะครับ เพื่อนๆ frame rate จะแบบเหมือนแบบล็อกล็อก30อ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นการ์ดจอใหม่นะครับ ก็เลยไม่ได้มีการ Optimize ให้กับเกมนี้ทำให้ผลที่ได้ออกมาดูรู้สึกว่าจะด้อยๆนะครับผม ประมาณว่า โอ้โห มันทำงาน 100% นะเพื่อนๆ มันไม่โกหกนะครับ MS Afterburner ข้างบนมันบอกอยู่เนี่ยทำงานแบบหนักมากครับเมื่อกี้ ก็คือมันเต็ม 100% แล้วขนาดปรับเท่านี้นะครับ โอ้โห 30 เฟรม คุณเอ้ย ก็คอนโซลอะประมาณคอนโซลเราดึง 16x นะ ทุกอย่างสุดหมดนะครับผม อันนี้ผม อย่างที่ผมบอก ผมชอบ test อะไรที่มันปรับสุดไปเลยนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ ลองแล้ว DLSS ก็ไม่รอดนะ Quality สูงสุดนะ DLSS Frame Gen ก็ปรับแล้วก็ไม่ไหวนะครับ เอาไม่อยู่นะครับเนี่ย ถ้าจะเล่นก็คงจะต้องลดกราฟิกลงนะครับ เพราะว่ามันน่าจะแรมเต็มนะครับผม อาจจะเล่นแค่ 8x อะไรเงี้ย ตามนั้น อ่ะ วีอีกนิดนึง ไปเฮ้ยยอหัวชัวขนาดนัวอือชัวเดี๋ยวผมดูก่อน โอเค กราฟิกนู่นนี่นั่น ปรับเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> Full screen VSync มันทำไมล็อกวะตรงเนี้ย เพราะว่าอันนี้เหรอ ไม่เกี่ยว บางทีผมก็อยากรู้มันจะล็อกเพราะอะไร Quality on boot frame gen ไม่เกี่ยว Auto full screen อ่ะ มันได้แค่นี้ก็แค่นี้ครับผม เราต้องยอมรับนะฮะ การ์ดใหม่มันอาจจะแบบเขาเรียกว่าประสบการณ์ไม่มีนะครับ เพราะว่า driver ตัวแรกด้วย ไม่เหมือนกับพวก 4060 รู้สึกว่าเคย test หรือเปล่า เกมนี้ 4060 ผมไม่แน่ใจนะ หรือว่าไป test กับไอคอมยุคลุงหรือเปล่าไม่รู้นะ เกมนี้แหละ ยังไงก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกับซามูไรหนุ่มนะครับพเนจรล่อนเล่นะครับผม ไปละเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม